เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน เฮ้ย
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย
รับมือ
ออโต้ไดโรกันตุน
ยังอ่อนหัดนัก
ยิง
เอาสั้นชับ
เฮ้ย อาเร็วปอดลุยเลยคุณถังเชือกการตุน
ยังอ่อนหัดนัก
ยาฮู เฮ้ย ข้าเสร็จแล้ว ยิง
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ข้าเสร็จแล้ว
ยังอ่อนหัดนัก
ขุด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  เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ข้าเสร็จแล้ว
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย อาเร็วปอดลุยเลยคุณถัง
ยังอ่อนหัดนัก ยังอ่อนหัดนัก ยังอ่อนหัดนัก
วางตรงนี้นะ เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน
ยังอ่อนหัดนัก เขาสั้นชัด
ยิง
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ปากเสร็จแล้ว
ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ปากเสร็จแล้ว
ยังอ่อนหัดนัก ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ปากเสร็จแล้ว
ยังอ่อนหัดนัก ยังอ่อนหัดนัก
ลุยเลยลุยเลยคุณถังเยือกการตุน
ยังอ่อนหัดนัก
ยิง
ยังอ่อนหัดนัก
ลุยเลยลุยเลยคุณถัง โอ้โห วางตรงนี้นะ
ยังอ่อนหัดนัก เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย ปากเสร็จแล้ว ยิง
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย ยังอ่อนหัดนัก เพื่อท่านอาคาเซีย ยังอ่อนหัดนัก
เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยาฮู
เขาสั้นชัด
ลุก
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิง ฮึบ
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย สร้างเสร็จแล้ว
อ่อนหัดนัก
เฮ้ย
เพื่อท่านอาคาเซีย
ลุยเลยคุณถัง
เพื่อท่านอาคาเซีย
ลุยเลยคุณถังจานตุน
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิงบรรจุกระสุน
ฝนหากระสุน
หลุมหลบภัย
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิง
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยาฮู
เขาสั้นชัก
หลุมหลบภัย
ยังอ่อนหัดนัก เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย ยังอ่อนหัดนัก เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิง
เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย มาเร็วบอล ลุยเลยคุณถังเชือกจานตุน
เพื่อท่านอาคาเซีย
วางตรงนี้นะรีโหลด
เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย ลุยเลยคุณถังเชือกจานตุน
อ่อนหัดนัก บุลเลตเรน
หลุมหลบภัย
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยาฮู
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิง
เอาสั้นชัก
บังเกอร์
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย ยังอ่อนหัดนัก เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
วางตรงนี้นะ
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย อะไรวะลุยเลยหุ่นถัง
เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิง
เขาสั้นชัด เพื่อท่านอาคาเซีย ฝนหากระสุน เพื่อท่านอาคาเซีย ยังอ่อนหัดนัก
วางตรงนี้นะ
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
ยิง
เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย เขาสั้นชัด เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย ออโต้ไดโรกัน
เพื่อท่านอาคาเซีย
เฮ้ย อะไรลุยเลยหุ่นถังซิงโคโบ
Bullet Train
บรรจุกระสุน อะไรลุยเลยหุ่นถัง เชือกทะยานตุน
อาคาเซีย